ลูกปืนตัวหน้าโอ้ไม่บอย
ไม่เปลี่ยนเลยวะ
ตัวหน้า
นั่นไง
ตัวเล็กกัน
นี่ใส่เดียวนี่
ตัวเล็กต้องเปลี่ยนนะ
ใส่เดียวนี่
แต่ยังเพ่ดอ
ใส่เดียว
แน่ใจ
เออนี่ใช้ไม่ได้ตอนนี้เราใช้นะบาร์นี่ร่วมนะ เราใช้ไม่ได้นะพอดี
ไอ้นั่นไม่เกี่ยวกูตัวหน้านี่ลูกปืนตัวหน้าลูกปืนหน้าโมลี
นั่นน่ะ เนี่ย
ไม่ได้ลูกปืนหน้าโมลีนี่ตัวสำคัญนะตัวเนี้ย
เนี่ยไม่ร่วมนั่นไม่ไม่นะนั่นน่ะ
อ่าไหนกูดู
นั่นผมไม่
ไม่ใช่
ใช่นั่นไหนเร็ว
ไม่นี่ลูกปืนตัวเขาไหม
ตัวไม่
ตัวเขาอี
ว้า
ไม่ได้นะลูกปืนตัวเขาไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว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 
ตรงเจตัวนั้นไม่ได้บอยไม่ได้ไม่ได้อย่าหลักเคยพูดได้ตัวนั้นตัวสำคัญ
เอออย่าลักไก่อย่าลักไก่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมัน
เป็นเป็นตัวนั้นกูเตะแล้วกูเหลืองพี่กูบอยแต่เจ
มันมัน
หลายเรื่อง
ไม่ได้ตัวนั้นอะตัวนั้นไอ้กูกลัว
ฮะไม่ได้ไม่นิ่ม ไม่ทันเตะป้อนี่รู้ อ่าไม่รู้นะป้อป้อ
น่าไม่ไม่รู้ว่าตัวนั้นไอ้กูกูกลัว
ป้อป้อไปก่อน ป้อป้อไปก่อนนั่นเลยเนี่ย
ไม่ได้
ไปมาเนี่ยเปลี่ยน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 
ไม่รู้ว่าแต่ตัวนั้นกูกลัวเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปไปไปเปลี่ยนร้าน
ไม่คือสามเดือนในมา
เออ
ไอ้ยาทำเพื่อนนะ
เก็ตเลยนะวะ
เออทำเจ๊แต่ว่าตัวนั้นต้องไม่ได้ลูกปืนนั้นกูกลัว
เอาตังค์ทำเพื่อนเลย ฮะเอาตังค์ทำเพื่อนเลยเอาตังค์ไปกินเดียวตังค์ไปกินเดียวครับนะแต่
เออ
เออ
นี่ตังค์ไป
ดีนะดีนะ
ไม่รู้เลยแต่ว่า
ตังค์เพื่อน
คนขับทักก็ไม่รู้หรอกเรื่องเลยนะคะ
ตัวนั้นอะ
ฮะ
ถ้าคนขับไม่ทักก็เปลี่ยนเออ
เพื่อนไปคนไหน ทุกวันน่าจะมา
ตัวนั้นไม่ได้ตัวนั้นกูกลัวเนาะ
แต่นี่ตังค์เลย
กูกลัวประจำไม่ใช่เลย
ไปกินไม่ได้กินได้ตังค์เดียว
เออไอ้นั่นคอยว่ากัน
ฮะ
นำปีไม่
ฮะตังค์ตังค์
ไอ้นั่นคอยว่ากัน
โอเคนะ โอเคโอเคโอเค
ต่อลงมา
เฮ้ย
เรียบเลย
ไอ้ตัวนั้นคอยว่ากันแต่ว่าแต่ตัวนั้นต้องเปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราปืนตัวหน้าเนี่ยตัวสำคัญ
ตั้งอะไร ฮะ
ต้องเอาลงมาเลยนะเลย
อันนี้อันนี้ตะกล้องไม่รู้เรื่องนะอันนี้คนขับบอก
กินแล้วผมไปนะพวกวันนี้
ฉีกช่างช่าง
มาเลย
จะรักไก่แหละ
เดี๋ยวโทษนะผมมาอีกแล้วนะ
เหม็นเลยเหม็น
เราบอกแค่ตอนนั้นไม่กันเลย แม่ผมว่า ตอนนั้นพออีกนะพอเอ็มนี่
อ่ะดิ อ่ะเชิญ
เราเดี๋ยวรู้หมดเดี๋ยวหมดก่อนที่เดี๋ยวนั่นนะไปกินเดี๋ยว
ช่างนี่ไว้พุงกันทั้งเพเลยเว้ย
เออไอ้นั่นกูไม่เกี่ยวสามเดือนนะแต่เด็ตัวหน้านี่ไม่ได้
ไอ้เอาเดี๋ยวเอาพอเดี๋ยว บอลตีพอตอนนั้นนะ เอา
มันเป็นตัว
เอา
โมเล่ตัวหน้า
เอา
นะคนขับเลยทัก
อะไรตีพอแอบเดินไหนอยู่เลย
ไอ้พวงตัวนี้ต้องเปลี่ยนนี่นะคะตัวไหนเนี่ย
อะไรตีได้ไม่รู้ไหม ได้
ต้องเปลี่ยน
ฮะ
นะคนขับไปทวง
รู้แล้วนะ คนรู้นะ
แล้วช่างมันจะใส่ไปแล้ว
อะไรตี
ตัวหน้านี่ไม่ได้
ได้ได้ได้มามามาเอ็มมานี่นะ มาเลยนะ เอาไปมาเลย
ออกมาไหม
เดี๋ยวเรื่องแล้ว
เออ
เอาไป เอามา ไปไปกันด้วย ไปถึงเรื่องแล้ว เข้ามานี่เลย
เริ่มไม่บอล
มาเลยมาเลย
นี่ แล้วไม่ใส่อันนี้เหรอ
ดูหนูว่าไปดู
เออนั่นลืมไปกูนะ
เออแปลกๆเห็นเลยถามไงเลยทักว่าไม่ใส่อะที่เหยียบไปอะ
เคียงกัน
ดีไม่หมุนจนแข็ง นะคนขับ แกบ้าบิด ช่าง แกบ่นช่างมาถามหาแหละได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ออกมาตอนแต่กล้องออกมาเออ
ไปไปไป ไปมาเลย
ก็บ่นอะไรครับได้ยินเสียงรถแล้วช่างอะ
ลงเลยลงเลย
ได้เสียงน้ำโวยวายบ่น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 ไม่มา บอก
เลยเลย
อันนี้เจ้าแก๊ส
ได้
ทำอะไรสักอย่าง
ห้างเจ็ดโล
มาถึงที่เดียวนะครับ
ตัดได้ถึงตรงกลางเลย
ความเพื่อ
ตัดได้ถึงเปลือกนั้น
อ่า
เติมแล้วก็เปิดของข้าวขึ้น
ยาวเลย
เรียนแล้วรอแล้วท
ด่ามาดูได้ดีเด้อเออตัดเปลือกไงก็จะเปลือกอะไรหนูอ่ะ เอายัง เอายังมาได้โรข้าวอยู่นะ
เออแต่มัน
ตัด
ทำได้
ข้าวเปลือกข้าวไหมไม่ข้าวเรือ
อืม เดี๋ยวนี้ก็ อย่างเงี้ยเนี่ย
จบเรือ
อืม
ถึงไม่แล้ว
ำยังว่าอยากกุ้งตั้งเลยแต่ว่านั้นแล้ว
เลย
ปล่อยลูกหนึ่งตัดไม่ดูนะมันไม่ให้ดูอืม
จริงอ่ะ ยังคิดแบบว่า เอาเปลือกเอาเลยกันนะ
นั่นไหม
ตรงกลางนี้ โรงงานโรนใช่ไหม
อืม
นานมั้ง
นะ
เห็นแต่ก้นด้วย
ประเทศบอกว่าประเทศลงในห้องนั้น
ผมเอาจริงนะ
เออ
ผมไปได้ไหม
เออก็เลยจะไปเลย
ไม่ได้แม่
อืม
เอาใหม่มา
กูนี่เลย
นี่
กูเล็กด้วย
อืม
กูเล็ก
หัวเกียร์
มันเบานั่นนะ ต้องกลางนะ
ไม่รู้ไม่ถึงว่าเนี่ย
อืม โอ้ย
ไม่รู้แม่นเนาะ กูใช่ไหม
คนนี้ช่างใหญ่
แมว
ดูดูดู
แมว แมว
โคนนั่นเก็บด้วยนะ
โอ้ยางดู
เดินมาก ที่มันเดินนะ
อย่างข้าวไว้
อ๋อเหรอ
หนู ตามห้าบังว่า
ครับ
บอกให้ตามห้าจะเอาตังค์
เออ การกูก็
ตามว่าไม่ตามห้าบังว่า
กูตามมาตำแหน่งหน้า
ไม่ตามห้าจะเอาตังค์
ไปบากระบี่บอยแกไปบากระบี่ไปแล้วยังไม่กี่วันไปแล้วไปเนอะกูจู
นะ
ไม่กี่วันก็เหลือโซ่โซ่เหลืออบตแล้ว
ขอลงไป
ฮะ
ขอลงไปแล้ว
เออไปแล้วไม่กี่วันนี้ จำกูนะ
เขาเขาโทรมาตามแล้วช้อน
เออ ไม่กี่วันนี้ไปแล้วก็ได้แล้วไม่เชื่อ เพราะว่า ก็เหลือไอ้บอบตแล้ว
เพราะว่าย่าแกไปเที่ยวกับพี่ว่าแต่รู้บอกว่า
ให้แกไปอยู่นู่นเลยบอกแกไปนั่น
บอกแกแล้วว่าฉันรู้มาเขาว่าฉันไปเลยได้ข้าวนะ
ให้แกไปอยู่นู่นเลย
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
บอกอยู่
แกไม่ยอมไปอ่ะนะ
ค่อยดูกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ให้หมดขอดีก่อนทางนู้นก็จะเติมสายทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ
ให้แกไปอยู่นู่นเลยบอกอยู่ ให้แกไปอยู่นู่นเลย